สวัสดีเจ็ดโมงเช้าจ้า มื้อนี้พลอยกะสิมาถ่ายทอดชีวิตที่อยู่อังกฤษในหนึ่งมื้อเนาะจ้า ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้าว่าแต่ละมื้อพลอยเฮ็ดอิหยังแหน่ ตื่นเช้ามาเจ็ดโมงเช้า กะเตรียมตัวสิไปทำงานเนาะจ้า มื้อนี้ก็ได้ข้าวต้ม ได้ข้าวต้มเนาะจ้า หน้าตากะสิอาบน้ำแล้วบ่ทันได้แต่งหน้าเนาะจ้า ผมกะยังเปียกๆอยู่เนาะจ้า ฟ้าวกินจ้า เพราะว่ามีเวลาบ่โดนเนาะจ้า พลอยต้องไปเฮ็ดงานแปดโมงครึ่งเนาะจ้า ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าเนาะจ้า ฟ้าวกินแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็สิไปเฮ็ดงานเนาะจ้า กินข้าวเช้า กินกาแฟเนาะจ้า แต่ละมื้อ แต่งหน้าไปพร้อมเนาะจ้า เฮ็ดทุกอย่างพร้อมกันเนาะจ้า เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาจ้า แต่งหน้า แต่งหน้าแต่งธรรมดาเนาะจ้า บ่ต้องแต่งหลายจ้า แต่งพอเบิ่งได้แล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานเนาะจ้า ฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดงาน เพราะแต่ละมื้อยามมื้อเช้าพลอยก็สิบ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้า บางมื้อก็ตื่นสาย บางมื้อก็ตื่นเช้า เฮ็ดแนวกินพร้อมเนาะจ้า ฟ้าวกินฟ้าวแล้วจ้า เบิ่งโทรศัพท์พร้อม ชีวิตในอังกฤษแต่ละมื้อเนาะจ้า ก็ตื่นเช้ามาก็ไปเฮ็ดงานเนาะจ้า แฟนก็ไปส่งตอนเช้าจ้า พอแฟนไปส่งตอนเช้า ยามมื้อแลงพลอยก็ย่างกลับเนาะจ้า อันนี้ก็เตรียมตัวใส่เสื้อแขนยาวตัวใหญ่ๆมันหนาวเนาะจ้า ไปจ้า สิพากัน สิพาไปเบิ่งว่าพลอยไปเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะจ้า เฮ็ดงานอิหยัง น้องหมาเนาะจ้า ตอนนี้เรากำลังสิออกเดินทางจ้า เดินทางจากบ้านไปที่ทำงานกะขับรถกะบ่โดนเนาะจ้า แฟนไปส่งยามมื้อเช้าซุมื้อ เพราะว่าตอนเช้าพลอยกะบางทีก็ตื่นสาย บางเทื่อก็ย่างไปเนาะจ้า บางเทื่อก็แฟนไปส่ง พอเวลาเลิกงานพลอยก็ย่างกลับซุมื้อเนาะจ้า อากาศหนาวมากจ้า อากาศตอนนี้เป็นเวลา อากาศตอนนี้ประมาณสี่องศาเนาะจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะจ้า บอกแฟนบ๊ายบายนะจ้า ถึงแล้วนะจ้า ร้านกาแฟชื่อว่าแฮร์รี่เนาะจ้า ตอนนี้ก็ยังบ่เปิดร้านเนาะจ้า เจ้าของร้านก็มาแล้วจ้า เอากระเป๋าไปเก็บแล้วก็ไปนะจ้าเตรียมของ นี่ก็เตรียมของแล้วแล้วนะจ้า มีเห็ดมีผักนะจ้า เตรียมเปิดร้านจ้า ตอนเช้าอาหาร breakfast พลอยมาเฮ็ดอาหารเช้านะจ้า เลิกงานประมาณบ่ายสามครึ่งนะจ้า ครัวก็บ่ใหญ่นะจ้าครัวน้อย นี่ก็เป็นบริเวณในร้านนะจ๊ะ ก็ยังบ่มีลูกค้าจ้ะเพราะว่าพลอยถ่ายตอนเปิดร้าน ก็สิประมาณนี้จ้ะร้านบ่ใหญ่บ่น้อย เวลาเฮ็ดงานพลอยก็จะบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่า เราเฮ็ดงานอยู่เนาะจ้ะก็เลยยากแหน่ อันนี้ก็สิเลิกงานแล้วจ้ะถูพื้น ก่อนสิกลับบ้านเคลียร์ของ ไปจ้าย่างกลับบ้านบัดนี้ ถึงเวลาเลิกงานเราก็ย่างกลับบ้านจ้าบรรยากาศก็สิประมาณนี้ละจ้า ย่างไปเรื่อยๆบ่ฟ้าวแล้วจ้ะเพราะว่ามันเมื่อย ใช้เวลาย่างประมาณ ถ้าช้าแหน่ก็เกือบยี่สิบนาทีแล้วจ้า เพราะว่าเล่นโทรศัพท์ไปนำ ถ่ายวิดีโอไปนำเนาะจ้าสภาพก็สิเป็นแบบนี้จ้า หน้าตาบ่ได้แต่งเนาะจ้า มาฮอดบ้านแล้วจ้า น้องหมาก็ท่าอยู่หน้าประตูเนาะจ้า มาฮอดบ้านแล้ว เมื่อยเนาะจ้านั่งเล่นโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง เล่นแล้วก็สิไปนอนจ้าบัดเนี้ยนอนพักก่อนจ้า